สวัสดีค่ะ เที่ยงแล้วค่ะ หาของกินเนาะ นั่งมันก็สบายอยู่หรอกค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มหิวแล้วไง นานๆเนาะ ได้มากินกุ้งย่างตรงนี้เนาะ เอาจัดไปค่ะ ดีกว่าไปนั่งกิน อ่า ร้านใหญ่ๆแล้วกินแบบ ไปอะไรอ่ะ กิน เขาเรียกอะไร กินไม่คุ้มอ่ะ อันนี้ก็กินไป นานๆนะ มากินเนาะ ไม่ได้กินทุกวัน ปกติมาก็จะกินแค่ข้าวราดแกงก๋วยเตี๋ยวข้างทางอะไรเงี้ย แต่วันนี้จะนึกอยากกินกุ้ง น้ำลายใหญ่ เข้าเดินผ่านไปเข้าห้องน้ำได้ได้ได้กลิ่นกุ้งเขาย่างให้ใหม่ๆตำปูปลาร้าถาดแล้วก็ กุ้งย่างอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ซื้อเอาข้าวเหนียวมาเผื่อพี่เขาเผื่อพี่เขาหิวข้าว เพราะว่าตอนนั่งอยู่ที่ริมทะเลอ่ะ เห็นเขาถือกุ้งไปกันนะ เออ เราก็ว่าเขาไปซื้อกุ้งมาจากไหน ร้านตรงนี้มีทั้งกุ้งมีทั้งส้มตำ กินไปเถอะเราไม่ได้มาทุกวันเนาะ นานๆมาที อันนี้จะเป็นหาด อ่า หาดสอนะคะ อยู่ในเขตค่ายทหารค่ะ ไม่มีต่างชาติมาวุ่นวาย อยู่ในค่ายทหาร เขาไม่ให้ต่างชาติเข้ามาอยู่แล้ว <laughs> ทะเลก็สะอาดนะคะ น้ำใสสะอาด มีแต่คนไทยค่ะ เด็กเล็กๆเล่นน้ำกันน่ารัก เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะลงคลิปภาพให้ดูเด้อ ตอนนี้นั่งรอตำถาดก่อน ตำถาดปูปลาร้า มีเครื่องเคียง เดี๋ยวรอดูก่อน นะ คลิปนี้ก็ ฝากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านสนับสนุนตามสบายหรือสุชาวดีเนาะ ขอบคุณนะคะ